ดีๆเอาใจสายบุญค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูงานบุญใหญ่ค่ะนั่นก็คือพิธีเปิดงานปิดทองหลวงพ่อโตแห่งวัดหลักสี่ราชสโมสรนะคะพร้อมไปชมพิธีแห่องค์หลวงพ่อโตจำลองทางน้ำที่ยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวถ้าพร้อมแล้วไปชมบรรยากาศกันสักหน่อยค่ะ งานใหญ่ประจำปีนะคะที่คนภาคกลางเนี่ยรอคอยอย่างมากเลยนะคะกับงานปิดทองหลวงพ่อโตนะคะแห่งวัดหลักสี่ราชสโมสรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะที่ช่วงเช้าวานนี้นะคะได้มีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่บริเวณหน้าวัดหลักสี่ราชสโมสรพิกัดอยู่ที่ตำบลยกระบัดอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ ถือฤกษ์ดีค่ะเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีนะคะอัญเชิญรูปหล่อหลวงพ่อโตองค์จำลองแห่ทางน้ำอย่างยิ่งใหญ่อลังการด้วยเรือแห่และเรือซิ่งนะคะที่ร่วมขบวนกันมาแบบนี้แล้วก็แห่ไปตามคลองดำเนินสะดวกนะคะผ่านสามจังหวัดค่ะได้แก่จังหวัดสมุทรสาครราชบุรีและจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ระยะทางสามสิบสองกิโลเมตรไปกลับรวมหกสิบสี่กิโลเมตรค่ะก็จะมีชาวบ้านนะคะมาตั้งโต๊ะหมู่มากราบไหว้สักการะนะคะด้วยผลไม้แล้วก็มีการจุดประทัดตลอดสองฝั่งคลองด้วยค่ะ ภายในงานนะคะมีพระมงคลพัฒนาพรค่ะเป็นเจ้าอาวาสวัดหลักศรีราชสโมสรและนายณรงค์รักร้อยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครมาร่วมงานด้วยพร้อมศิษยานุศิษย์ผู้ที่มีความเคารพศรัทธาในองค์หลวงพ่อโตนะคะต่างนำผลไม้จัดใส่กระเช้ามาถวายแด่องค์หลวงพ่อโตค่ะเพื่อขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองการปลูกพืชผักผลไม้ผลผลิตทางการเกษตรมีแต่เจริญงอกงามดีนะคะและมีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สำหรับงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ราชสโมสรปีนี้นะคะกำหนดจัดขึ้น เก้า วัน เก้า คืนค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะนี่ก็นับว่าเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีนะคะที่ทางจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ